สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เอฟ ซี กิจกรรมนะคะของบ้านเรานะคะ เอฟ ซี โน่นนะคะมาแล้วจรวดทางเรียบนะคะ เอฟ ซี พาพี่โถนะคะพี่โคกนะคะไปออกกำลังกายนะคะพี่กินะคะออกไปแล้วนะคะ โคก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  มาแล้วเด้ เอฟ ซี เด้อนี่นี่เด้อ นี่ จรวดทางเรียบมาแล้วเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ นี่ นู่นพี่น้องเขาเล่นกันมาแล้ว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 จ้า เอ้ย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 เบรกแล้วลูกเบรกนะเออ มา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 ห่วงพ่อนะ เอฟ ซี โอ้ยวิ่งเล่นกันเด้อ เอ้ยสนุกกันละครับนู่นนะ สามคนนะ เออกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายกันเด้เอา นู่นมาแล้ว ออกกำลังกายกันเดี๋ยว พี่โคกมาหาแม่แล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ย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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โอ้ยใครจะถึงกันกันใครจะถึงกันกันใครจะถึงกันกัน เร็ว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  ว้ายเลยป้าย โอ้ยเลยป้ายไปไหนล่ะ ไปไปไหนแล้วไอ้ ไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาไอ้แสบไปไหนแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยวิ่งวนรถวิ่งวนรถ เอ้ย โอ้ย นู่น นู่นเจอกองทรายกันแล้ว นี่คือการออกกำลังกายนะ เอฟ ซี นู่นนะคะของพี่โคกกับพี่โถนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ บ่ได้บ่ได้ลืม
แบงแบงแบง
โคกนั่น เออ
แบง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 
มาพี่โคกหาแม่พี่โคก พี่นัทเรียกพี่โคกไม่มานะพี่โคกติดพี่เพชรโคกเอ้ย โคกเอ้ย บ่สนบ่สนค่อยสักนิดสักเม็ดหนึ่งเลย อ้าวกินน้ำกินน้ำ นู่น หลังออกกำลังกายเสร็จ หลังออกกำลังกายเสร็จ แล้วก็สักพักหนึ่ง ก็จับมาเข้าที่นะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ เข้าที่เข้าที่เข้าที่มาเร็ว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  พี่โคกพี่โคกมาเร็ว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  ว่าไปไหนแล้วพี่โคกอ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปอยู่กับพี่โถไป
เดี๋ยวจะเอานอนบนเตียงแต่ตอนนี้อยู่นี่กัน
ฮะ เออตอนนี้อยู่นี่เดี๋ยวก็คืนก็ขึ้นเตียงกัน อ่ะโอ้ยเนาะ นี่ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ เอฟ ซี ของบ้านเราเนาะนะคะ นี่พี่เพชรก็ไปเอาอะไรมาเยอะแยะเลย ผักบุ้ง และอะไรอีกไอ้
บัว
บัวแดง
บัวแดง
บัวโอ้ปลานู่นน่ะปลาใครมั่งนะคะ เอฟ ซี เนาะ เสียงรถด่วนค่อยไปไหนแล้วล่ะ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายไอ้มันอยู่ไหนล่ะ ฮะ
นู่นไงข้างผักบุ้งนู่นน่ะ
หนู
เออ
หนูหนูไง
เพื่อนกำลังดิ้นบ๊อกแบ๊กบ๊อกแบ๊กบ๊อกแบ๊กกันน่ะเด็
ไหนไอ้ไม่โดดน้ำตีวันเนี้ย
ไม่โดด
นี่นี่
เพื่อนน่ะเพื่อนมากินผักบุ้งกินบัวอยู่นะเห็นไหมมีงูครอบนะเห็นไหม
ไหนล่ะงู
ลอยอยู่ในน้ำอ่ะเด็
เออมีงูพร้อม เอฟ ซี เออใช่ มันจะกินปลาเราบ่ นี่ โอ้ยมันจะกินปลาเราบ่ไอ้
อนาคอนเด้
อนาคันแด้ตัวใหญ่มาก มันจะขึ้นมาหาหนูบ่ล่ะ
ไม่ขึ้นเหรอ
นี่ไง
เป็นงู
นี่ไง
งูกินกบกินเขียด
อ๋อ
กินปลา
ฮะแล้วปลาเราจะเป็นอะไรไหม
อืม
นี่ นะ พ่อเอาหน่อกล้วยมาให้เดี๋ยวเราจะปลูกหน่อกล้วยเดี๋ยวอีกหน่อยก็บัวเต็มบ่อนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ นี่บรรยากาศยามเย็น เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะไอ้เนาะ
อืม
นี่ พรุ่งนี้ก็คงได้ปั่นนาเนาะน้ำเต็มนายัง น้ำยังไม่เต็มนา นี่บ้านเราก็เสร็จห้องน้ำเราก็เข้าได้อย่างสวยหรูเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ไปลองเข้าดูหน่อยไป
ฮะ บอบอ
ห้องน้ำบ้านทุ่ง
ไอ้เข้าหน่อยสิ <laughs> ลุงบอกว่าอะไรนะปิดปิดตาก็มองบ่เห็นมาแล้ว
ห้องน้ำบ้านทุ่งเรื่อง
ใช่
<laughs> เออหลับตาก็มองลุงบอกให้เข้าแต่อะไรนะกลางวันบ่
กลางวัน
เออ
มากลางวัน อด
เออ
กลางคืนเข้า
เออ
กลางวันกลางวันพักก่อนกลางคืนเข้า สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อ
บอกแม่บอกแม่
อันนี้เป็นเป็นน้องสาวของพี่เสกนาเพียงเด้อ
ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ
เป็นน้องแก้
เป็นอะไรกะ
ชื่อน้องแก้ม
เป็นอะไรกับเสกนาเพียงคะ
เป็นน้องสาว
ฮะเป็นอะไรคะลูก
ใช่ไหม
บอกเออ
นิ่งเงียบ
นิ่งไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
เนี่ย
นี่
กรุณาฝากข้อความ
วันหลัง นี่ปนัดจะสอนวันหลังไปกับพ่อนะก็ถามอะไรเป็นอะไรกับพี่เสกนะคะหนูเป็นน้องสาวนะบอกนะหนูเป็นน้องสาวพี่เสกเนาะ
อันนี้ใช่ว่าได้สิ
ฮะ
ไอ้ไอ้ตัวตูนมาเล่นน้ำอยู่งั้นไง พี่สาวมัน
อ๋อ อ๋อคนโตนะพี่สาวเขา อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ ในบ้านมีขายบ้างไม้ฝาด พ่อหนูอยากให้พ่อขึ้นหลังคากลัวฝนมันตกแล้วมันจะเปียกเด้
นะ
เออ ไหวบ่พ่อขึ้นไหวบ่
ไหนเดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อน
เออ เพราะว่าหนูกลัวฝนตกแล้วหนูจะเปียก ลงที่นอนขอบคุณมากครับ นี่หลังคาเราจะเสร็จแล้วพรุ่งนี้พ่อบอกว่า ปูได้แล้ว <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มเปื่อยเปื่อยปูได้แล้ว เอ้ยอะไรมันจะขนาดพรุ่งนี้ก็มุงได้แล้วนะคะ เอฟ ซี มุงหลังคา เอ้ย เอ้าก็ปล่อยน้ำเมื่อตอนเช้าทำไมน้ำเข้านาเร็วขนาดนี้ล่ะ
โอ้ยหลายทั้งวันเนาะ
เหรอ แสดงว่าพรุ่งนี้จะปั่นนา คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อ ลุ้นท่าลุ้นฝนกันเด้อ สวัสดีครับ